ผมว่าประเด็นที่ท่านนำมาอภิปรายตอนนี้ก็คือประเด็นที่ท่านพูดได้ไปแล้วเมื่อคืนนะครับ
ไม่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 ได้พูดครับเรื่องพวกนี้ไม่ได้พูด
พูดครับผมฟังอยู่
ไม่ไม่ได้พูดครับท่านประธาน
ฉะนั้นประเด็นประเด็นพวกนี้นี่เป็นประเด็น ที่ท่านได้นำมาอภิปรายไม่ไว้วางใจท่านรัฐมนตรี ได้อภิปรายไปหมดแล้ว
ไม่ใช่ครับเรื่องนี้เรื่องชี้แจงใหม่ครับ
วันนี้ท่านรัฐมนตรีชี้แจงการ
ท่านที่เคารพครับผมณัฐชาบุญชัยสวัสดิ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครพรรคก้าวไกลจากชาวบางขุนเทียนครับ ราวๆยี่สิบชั่วโมง ที่ท่านหายไป จากสภาแห่งนี้ และได้บอกผมว่าผมอย่าหนีตั้งแต่เมื่อคืนและท่านก็เดินต๊อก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 ออกไปเนี่ยยี่สิบชั่วโมงเนี่ยเตรียมข้อมูลมาเนี่ยชี้แจงมาเป็นรายละเอียดยี่สิบกว่าข้อ เมื่อวานบอกสิบเจ็ดประเด็นวันนี้ตอบมาทั้งหมดยี่สิบเก้าข้อ แต่ข้อมูลทั้งยี่สิบเก้าข้อ ที่หายไปเนี่ยผมคิดว่าท่านเอาเวลาไปเก็บของออกจากกระทรวงดีกว่าครับ ถ้าเกิดไปหายไปแล้วได้ข้อมูลมาแค่นี้ประเด็นแรกครับท่านประธาน บอกว่า ไม่ได้ตั้งนักปั่นหุ้นมาไม่ได้เป็นที่ปรึกษา ไปดูได้ครับ ข้อมูลในข่าวมีชัดเจนไทยรัฐก็ลงอะไรก็ลงผมมีข้อมูล reference อยู่ว่าลิงก์ข่าวเป็นยังไงว่ามีข่าวประเด็นไหนบ้างแล้วกลต.เคยเพ่งเล็งชื่อนี้ครับ ส่วนบอกไม่ได้เคยเป็นที่ปรึกษานู่นนี่นั่นเป็นที่ปรึกษาลอยที่ท่านเซ็นตั้งไว้ครับลองไปดูได้ครับข้อมูลย้อนหลัง ข้อสองทุจริต สามจี ไม่เกี่ยวแน่นอนครับก็ปัดให้ลูกน้องหมดแล้วไม่เกี่ยวแน่ข้อสามแอบอ้างสถาบันบอกผมไม่เคยขอมีแต่ใจ เรื่องนี้ท่านไปขอชวเลขกรรมการงบประมาณได้เลยครับส่วนงานในพระองค์เคยให้ความเห็นเรื่องนี้ไว้ นะครับข้อมูล ความฉาวโฉ่ของโครงการแบบนี้แล้วท่านเอาไปมีพ่วงท้ายห้อยท้ายแบบนี้มันเหมาะสมหรือไม่ ข้อสี่ครับบีบให้ลาออกไม่ได้บีบเขาเป็นปัญหาสุขภาพ ถ้าเกิดเขามีปัญหาสุขภาพในเดือนเมษาเดือนต่อมาเขาไม่เป็นเลขา อี ซี หรอกครับปัจจุบันนี้วิ่งป๋อเลยเป็นเลขาธิการเป็นรองเลขาธิการ อี ซี อยู่ทำงานดีจะขึ้นแล้วด้วย สุขภาพดีขึ้นมาซะอย่างนั้นน่ะแสดงว่าสุขภาพเสียเฉพาะอยู่กับท่านน่ะ ข้อที่ห้าบอกว่าผู้ว่าคนใหม่ชงเรื่องเข้าครม.ไม่จริงเพิ่งเข้ามาแต่เพิ่งเข้ามาได้เดือนเดียวยังอ่านเอกสารไม่ครบเล่มเลย ไปชงเรื่องเข้าครม.ถ้าไม่รับลูกกันให้เรียกว่าอะไร ข้อที่หกบอกเข้าครม.เพื่อทราบโครงการเคหะสุขประชาไม่เกี่ยวเพราะว่าไม่ได้ของงบประมาณ ก็ผมบอกแล้วว่าท่านไม่กล้าขอท่านเลยส่งเรื่องไปเพื่อทราบครม.ข้อเจ็ดท่านบอกสองร้อยปีไม่เป็นความจริงปั้นตัวเลขมาก็เพราะว่าคิดคำนวณตอนแรกมันได้สองร้อยปีไงเอกสารท่านก็เลยบอกว่าเหลือแค่ยี่สิบกว่าปี ก็ท่านไปแก้ตัวเลขมาเสร็จแล้วไง ถามว่าถ้าเกิดมันดีตั้งแต่แรกท่านไปแก้ทำไม จาก สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่การแข่งเขาทำมาตั้งแต่นมนานเนี่ยมันเหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ ทำทำไม ไม่ตอบแต่ไปบอกว่าสองร้อยปีไม่มีก็ไม่มีก็ท่านดึงใส่ลิ้นชักไว้แล้วท่านเอาอันอื่นมาส่งแต่ผมบอกว่าข้อมูลที่เขาพิจารณากันแต่แรก ข้อที่สองไอ้ข้อที่แปด บอกว่าสร้างบ้านบวกสร้างอาชีพ คำนี้นี่ ท่านประธานถ้ามีเวลาเนี่ยขยายได้ยาวเลย อย่าไปบีบคั้นคนจนครับ ว่ามาอยู่กับฉันต้องทำแบบนี้ต้องทำแบบนั้นเธอทำอย่างนี้แล้วเธอจะพอเพียงแล้วเธอจะได้เงินแล้วเธอจะมีอาชีพหาเลี้ยงตัวเองได้ไม่ต้องครับ หน้าที่การเคหะแห่งชาติดูแลที่อยู่อาศัยให้ผู้พี่พี่มีไอ้ผู้มีรายได้น้อย ผู้มีรายได้น้อยเขารายได้น้อยอยู่แล้วท่านแค่ไม่ต้องไปขูดรีดเขาจากค่าที่อยู่อาศัยแค่นั้นพอ ข้อต่อไป ถึงข้อไหนแล้วเมื่อกี้ข้อที่แปด ข้อที่เก้าบอกปั้นตัวเลขโครงการ อี ไอ อาร์ อาร์ ไม่เป็นจริง ท่านเลิก เอาสมการ ของพี่น้องคนจนรายได้พี่น้องคนจนอาชีพพี่น้องคนจนไปใส่ในคำสมการที่ท่านจะรวยเถอะครับ ไม่ต้อง ข้อที่สิบเรื่องถมดิน ภาพที่ท่านเปิดออกมาเนี่ย สมุทรปราการ เมื่อวานก็อภิปรายไปแล้ว บอกไปแล้วว่ามีถมโครงการกี่โครงการบ้างทั่วประเทศครับมีแต่ถมไม่มีสร้าง ก็ผมบอกอยู่ไม่ได้บอกว่าภาพนั้นเป็นแค่ล้มเก้าก็พูดตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับท่าน หรือว่ากลับไปแล้วนอนฝันแล้วลืมเรื่องนี้ไป ข้อที่สิบแล้วข้อที่สิบเอ็ด ที่ดินเก่ามาสร้างใหม่อันนี้ผมไม่รับรู้ครับท่านเข้ามาเนี่ยอยู่ในตำแหน่งสามปีแล้วควรที่จะสางปัญหาไม่ใช่มีอะไรก็ผมไม่ได้ทำผมไม่ได้สร้างผมไม่ได้ซื้อไอ้อย่างนี้อย่าเป็นครับให้คนอื่นมาเป็นดีกว่า
ท่านณัฐชาครับ
ข้อที่สิบสอง
ท่านณัฐชาครับ ผมว่าประเด็นที่ท่านนำมาอภิปรายตอนนี้ก็คือประเด็นที่ท่านพูดได้ไปแล้วเมื่อคืนนะครับ
ไม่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 ได้พูดครับเรื่องพวกนี้ไม่ได้พูด
พูดครับผมฟังอยู่
ไม่ไม่ได้พูดครับท่านประธาน
ฉะนั้นประเด็นประเด็นพวกนี้นี่เป็นประเด็นที่ท่านได้นำมาอภิปรายไม่ไว้วางใจท่านรัฐมนตรี ได้อภิปรายไปหมดแล้ว
ไม่ใช่ครับเรื่องนี้เรื่องชี้แจงใหม่ครับ
วันนี้ท่านรัฐมนตรีชี้แจงการชี้แจงของรัฐมนตรีมาอาจจะไม่ตรงกับที่ท่าน
ผมผมเสียหายครับท่านประธานถ้าเกิดมาพูดกล่าวหากันลอยๆแบบนี้แล้วก็มาโวหงโวหารทำเป็นบอกว่าข้อมูลนั้นเอกชนให้มาบ้างเท็จบ้างอะไรบ้างผมเสียหายครับท่านประธาน
มันมันก็ไม่ตรงกันทั้งหมดแหละครับ
ทั้งหมดสามสิบทั้งหมดสามสิบข้อครับผมแก้ครบสามสิบข้อนี่ผมมาครึ่งทาง
จะให้ท่านรัฐมนตรี ท่านฟังเหตุผลก่อนครับ ถ้าจะให้รัฐมนตรีตอบให้ ตรงกับท่านทุกอย่างมันก็ไม่ต้องอภิปรายไม่ไว้วางใจกันฉะนั้นข้อกล่าวหาที่ท่านกล่าวหาไปก็กล่าวหาไปแล้ว ท่านรัฐมนตรีตอบอาจจะไม่ตรง นะครับอาจจะไม่เคลียร์
ไม่แต่แต่ท่านประธานครับ
ก็ให้ท่าน ฟังก่อนครับฟังก่อนครับท่านฟังก่อนครับ ก็ให้ท่านสมาชิกตัดสินใจเอาวันโหวต
ไม่ได้ครับท่านประธานผมเสียหายครับ
นะครับ ท่านงั้นท่านเอาเฉพาะที่ประเด็นที่ท่านยังไม่ได้พูดนะเชิญครับ
ใช่ใช่ครับท่านประธาน เฉพาะประเด็นที่เกี่ยวข้องมีทั้งหมดยี่สิบเก้าตอนนี้ผมไปแล้วครึ่งทางสิบสองครับท่านประธานท่านประธานพักโฆษณาไปครึ่งทางตอนนี้ข้อสิบสองเนี่ยบอกว่าวัตถุประสงค์มีการขอไว้แล้วมีการเปลี่ยนไว้แล้ว
ครับ
ผมหมายถึงวัตถุประสงค์ที่คอรอมอเขาอนุมัติบริษัทนี้ซึ่งความจริงเนี่ยมันจะไปเชื่อมโยงกับข้อที่ยี่สิบสี่ท่านเป็นคนพูดเองว่าบริษัทเซมโก้เนี่ยมีหน้าที่บริหารอาคารเช่าเหมา นั่นข้อยี่สิบสี่นั่นเขาพูดไว้เองแต่ในข้อสิบสองเนี่ยมันย้อนแย้งไม่เชื่อย้อนกลับไปดูได้ไปยอมรับข้อยี่สิบสี่แต่ข้อสิบสองนี่กลับกันบอกว่าเซมโก้สามารถรับงานได้ ข้อที่สิบสามครับจะทำบริษัทลูกให้เข้มแข็ง ฮันนะ จะทำบริษัทลูกให้เข้มแข็งโดยตั้งบริษัทใหม่มาแย่งงานเออผมเพิ่งเคยเห็นครับท่านประธาน ข้อที่สิบสี่บอกว่า เอ็ม ดี หนูเนี่ยเป็นวิศวกร ผมถามว่าบริษัทมีวิศวกรกี่คนท่านตอบว่า เอ็ม ดี หนูที่มีภรรยาทำฟาร์มแมวเนี่ยเป็นวิศวกร ไม่เป็นไรเขาเป็น เอ็ม ดี เขาคงไม่ไปคุมงานนะท่านประธาน ผมไม่ได้ถาม เอ็ม ดี จบอะไรผมถามมีวิศวกรกี่คน สิบห้า เคยแก้มาแล้วหลายครั้งเรื่องราวต่างๆที่โกงกินกันในการแข่งแห่งชาติท่านจะแก้กี่ครั้งก็ได้ครับแต่ถามว่ามันแก้จบในรุ่นไหนแค่นั้นเอง ข้อสิบหกครับเบิกเงินล่วงหน้าไม่เคยเบิก ผมไม่ได้บอกว่าท่านเคยเบิกหรือท่านไม่เคยเบิกแต่ผมบอกว่าท่านทลายทุกข้อจำกัดข้อจำกัดที่บอกว่าไม่มีการให้เบิกเนี่ยทลายไว้แล้วส่วนชักเข้าชักออกอยู่จะเบิกหรือไม่เบิกจะเบิกหรือไม่เบิกมันอยู่ที่ยางอาย ข้อที่ สิบหกไปแล้วสิบเจ็ดครับ กฎหมายอนุญาตให้กรมบัญชีกลางโอ้โหอันนี้นี่ผมมีข้อมูลกรมบัญชีกลางเมื่อวานไม่ได้พูดท่านประธาน ถามล็อกเป้าถามกรมบัญชีกลางบอกว่า ถ้าเกิดเคหะจะจ้างแบบเจาะจงเซมโก้ได้หรือไม่เขาก็ตอบมาว่าจ้างได้แล้วทำไมไม่ถามเขาไปล่ะในกรมบัญชีกลางในหนังสือมีสักคำไหมว่าจะถามจะจ้างให้ทำนอกเหนือวัตถุประสงค์ ไม่มีครับแบบนี้เรียกถามล็อกเป้า นะถามว่าไก่มันจะออกลูกเป็นยังไงใครก็ตอบว่าไข่ครับ ใช่ไหมแต่ไม่ได้ถามอยู่ฟาร์มไหนอะไรยังไงถามล็อกเป้า แล้วเอามาโอ้โหคิดว่าเด็ดมากไม่ใช่เลยปีแต่ต่อไปข้อที่สิบเจ็ดไอ้ข้อที่สิบแปด ปีหกสองไม่มีเงินสดเงินที่ได้นั้นมาจากเงินเกินบัญชีก็แล้วแต่ท่านครับท่านบริหารจัดการแต่ผมมีเสียงพี่หนูบอกยืมเงินเมียมาจ่ายลูกน้องก็ไปว่ากันครับ ท่านไปถามดู ข้อสิบเก้าซอยงานถมดินบอกไม่ได้ซอย ท่านบอกไม่ได้ซอยแต่ท่านก็ยอมรับเองบอกว่าพื้นที่ใหญ่บางแปลงเราถมเท่าที่จำเป็น ท่านน่ะ ถมเท่าที่จำเป็นเอาอย่างนี้ ทุกแปลงที่ท่านถมไม่มีแปลงไหนเกินห้าสิบล้านแล้วแค่นี้พอ ต่อไปข้อที่ยี่สิบ เก้าสิบสี่แปลงปัจจุบันเนี่ยทำไปแล้วสามสิบแปดแปลงจะมีบ้านให้พี่น้องประชาชน หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน หลัง ก็เริ่มทำไง สามสิบแปดแปลงเข้าไปแล้วที่มีปัญหาเนี่ย เราจะรอให้ มันพังทลายไปถึงเก้าสิบสี่แปลงไหม ข้อที่ยี่สิบเอ็ดครับ มันมีการรับเหมาชั่วๆแบบนี้มายี่สิบปีแล้ว ในการแยกงานแบ่งงานและก็ไปรุมถึงการแข่งชาติ นั่นท่านจะทำปีที่ยี่สิบเอ็ดหรือยังไงครับ ถึงได้ปล่อยปละละเลยมาขนาดนี้ ยี่สิบสอง บอกว่า ทำมาเสร็จแล้วจะต้องให้เช่าถูกกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ชวนเอกชนมาลงทุนเขาก็ไม่ลงทุน ท่านประธานครับ มันไม่ต้องเอามาเชิญชวนเอามาโฆษณากันในนี้ก็ได้ครับว่าท่านไปเชิญชวนเอกชนรายไหนมารุมถึงการแข่งชาติบ้างนะ แต่ค่าเช่าจริงของพี่น้องประชาชนอยู่ที่เท่าไหร่ไม่ต้องนั่นแหละครับถามพี่น้องประชาชนดีกว่า ต่อมาเรื่องยี่ข้อที่ยี่สิบสามเรื่อง สิบสามเปอร์เซ็นต์ สิบสามเปอร์เซ็นต์ ก็มาจากรายงานที่ท่านไปเชิญชวน บริษัทลิฟต์บริษัทประตูบริษัทหน้าต่างมาถือหุ้นนะครับไปดูได้ครับบริษัทอะไรถือหุ้นบ้าง ข้อที่ยี่สิบสี่ บริษัทตั้งใหม่ ขึ้นมาก็เพราะว่าบริษัทเซมโก้รับงานอาคารเช่าเหมา อันนี้ย้อนแย้ง รีบรวบรวมเอกสารมาตอนเช้าไอ้ที่ลูกน้องเขียนให้เลยลืมดูว่าบางข้อมันย้อนกันเอง เมื่อกี้บอกว่าจ้างบริษัทเซมโก้ถมดินได้แต่พอมาข้อยี่สิบสี่บอกว่าต้องตั้งใหม่เพราะบริษัทเซมโก้ได้แต่เช่าได้แต่บริหารอาคารชุด เรื่องนี้ชัดเจนครับ ข้อที่ยี่สิบห้า เข้ามาเช่าในราคาเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทมีอยู่เป็นหมื่นหมื่นห้องสิบปีสิบเอาเอาห้องที่ว่าสิบปีแล้วยังขายไม่ออกท่านประธานครับเรื่องนี้นี่ท่านนายกนั่งอยู่นี้ด้วยท่านนายกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ย ท่านเองเคยชื่นชม บอกว่าเอ้ย จุติโครงการนี้ดีมากเลยเช่าบ้านเช่าเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทยังชื่นชมไปถึงท่านผู้ว่าคนก่อน แต่สุดท้ายก็ใช้เงื่อนไขนี้ครับไปบีบผู้ว่าคนเก่าออก แต่ผมถามนิดนึงครับการเคหะมีหน้าที่ดูแลที่อยู่อาศัยให้ผู้มีรายได้น้อยถ้าเกิดท่านสร้างและขายไม่ออกแบบนี้ท่านไม่ต้องให้เขาเช่าหรอกครับท่านประธานผมเนี่ยพี่น้องประชาชนคนที่ไม่เคยมีบ้านเลยมาก่อนท่านให้เขาซื้อราคาถูกไปเลยจ่ายไปกี่ปีกี่ปีก็สะสมไว้สะสมไว้สะสมไว้วันหนึ่งมันจะเป็นของเขาครับนี่คือภาระหน้าที่ภารกิจหน้าที่ ของคุณ ไม่ใช่มาสร้างแล้วก็ปล่อยเช่า แล้วก็บอกเอ๊ะพี่น้องประชาชนมีที่อยู่แล้ว แต่ไม่ได้เป็นของตัวเองนะ ยี่สิบหกครับ ต่อสู้กับระบบอุปถัมภ์มาอย่างยาวนาน ปีนี้เลยต้องมาต่อสู้กับตัวเองหรือว่ายังไง ข้อที่ยี่สิบเจ็ด ผมไม่เคยผ่านภาษี ผมเอาเงิน ของผมมีการหมุนเขาเรียกว่าไง ท่านสิริกัญญา ผู้เชี่ยวชาญทางด้านนี้ คือไปหาแหล่งทุนมาไม่ได้เอาเงินภาษีของพี่น้องประชาชน แต่สุดท้ายมันทรัพย์สินทรัพย์สมบัติที่ดินเอกสารต่างเอกอาคารต่างๆเนี่ยมันของพี่น้องประชาชนทรัพย์สมบัติของชาติ แต่ก็ต้องให้บริษัทเนี่ยมาค้ำเงินกู้นะให้การเคหะเนี่ยมาค้ำเงินกู้บริษัทใหม่เนี่ย ที่กำลังจะกู้เท่าไหร่ก็ไม่รู้อะแล้วก็ผ่านคอรอมอไปแล้วบอกว่าร่างฉบับเนี้ย ท่านนายกอยู่นี้พอดีเลยท่านนายกต้องฟังผมนะครับอันนี้ผมพิทักษ์ผลประโยชน์ประเทศชาตินะครับท่านนายกสงสัยเรื่องนี้ถามท่านรัฐมนตรีอาคมเติมพิยาไพศิษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังได้เลยครับเขาให้ความเห็นไว้เหมือนผมเป๊ะ บอกให้การเคหะดูแลบริษัทลูกให้ได้อย่ามาเป็นภาระแต่สุดท้ายผ่านข้อบังคับนี้ไปได้ยังไง ข้อยี่สิบแปดครับ ภาพทั้งหมดเป็นภาพปลอมเลิกใช้เถอะครับ พยายามจะมายัดเยียดเบียดเสียด บอกว่าภาพที่เขียนขึ้นมาเป็นภาพปลอมภาพปลอมยังไงท่านชี้แจงได้ทุกประเด็นแค่มันไม่ได้เขียนไว้เท่านั้นเองว่ากี่บาทแต่มันเขียนว่ามีอยู่ที่ไหนจุดไหนอะไรยังไงและท่านก็เอาข้อมูลต่างๆเนี่ยไปใส่ว่าอันไหนดีอันไหนไม่ดีแค่นั้นเองครับ ส่วนภาพมันจะโหลดลงอินเทอร์เน็ตตอนไหนก็เรื่องของท่านนะครับ สุดท้ายครับข้อที่ยี่สิบเก้า เรื่องปปช เมื่อวานผมอภิปรายไว้บอกว่าจะไปยื่นปปชขอโทษทีพูดไม่ครบไปยื่นปปทด้วย และเรื่องที่ท่านบอกว่าท่านก็ได้มีการตรวจสอบท่านบอกว่า ท่านก็ยื่นการตรวจสอบเรื่องการซื้อขายที่ดินพบการทุจริตนู่นนี่นั่น ก็เรื่องท่านเรื่องก็ทำไปครับเรื่องนั้นท่านทำไปเลยผมไม่ว่าแต่ที่ผมยื่นคนละเรื่องกันผมยื่นเรื่องท่านแค่นี้ครับท่านประธานข้อประเด็นต่างๆที่ท่านรัฐมนตรีตอบมาครับขอบคุณครับ
ขออนุญาตท่านประธานครับ
เชิญท่านรัฐมนตรี
ผมจะไม่ตอบโต้แต่ผมจะให้ความรู้ก็แล้วกันนะครับ
ชี้แจงครับ
ประเด็นแรกก็คือ ท่านต้องไปดูครับ บ้านพร้อมอาชีพ ทำตามวัตถุประสงค์ของพรบการเคหะมาตราที่หกครับ จัดให้มีเคหะเพื่อให้ประชาชนมีที่อยู่อาศัย รวมทั้งพัฒนาผู้อยู่อาศัยให้มี คุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ทั้งทางสังคมเศรษฐกิจและสิ่งแวดล้อมครับ ผมพยายามทำอย่างที่ท่านได้บ่นเมื่อคืนนี้ว่าท่านมีชีวิตที่ลำบากในเคหะผมก็อยากจะว่าคนรุ่นใหม่ต้องไม่ลำบากแบบท่าน ต้องสบายกว่าเดิมครับ อยู่ในพรบครับ ประการต่อมาถ้าท่านไม่เข้าใจท่านก็ถามท่าน ศรีกัญญาได้ว่าสำนักงานบริหารหนี้ยืนยันครับว่าบริษัทในเครือ กู้เงินการเคหะ ค้ำประกันกระทรวงคลังไม่นับเป็นหนี้สาธารณะครับ ไม่นับเป็นหนี้สาธารณะครับ เราจะพยายามแก้ไขปัญหาให้บ้านเมืองให้คนจนมีที่อยู่ให้ได้ก็กราบเรียนท่านประธานนะและสุดท้ายคือบริษัทลูกนะครับขาดทุนสะสมมาสิบสามล้าน เรามาแก้ภายในสองปีวันนี้มีกำไรแล้วครับก็กราบเรียนท่านประธานด้วยความเคารพครับขอบพระคุณครับ
ผมว่าท่านณัฐชาพอแล้วมั้งครับท่าน
ท่านประธานนิดเดียวครับ
ตอบโต้กันไปมาก็ไม่มีจบแล้วครับ
ไม่โต้ไม่โต้ท่านประธานผมไม่ต่อความยาวสาวความยืดจะขอบคุณที่ท่านให้ความรู้เมื่อสักครู่นี้เองครับ
ก็ก็ก็ไม่โต้ก็ต้องนั่งแล้วครับ ไม่ไม่โต้ท่านก็หยุดแล้วครับเพราะว่าสิ่งที่ท่านพูดมาเนี่ยนะครับ ท่านบอกว่า ไม่ได้พูดของเดิมของเดิมทั้งนั้นนะครับผมเป็นคนฟังผมผมไปนั่งเป็นประธานเอง ฉะนั้นพอแล้วล่ะครับเหตุผลของแต่ละฝ่ายมีเหตุมีผลท่านสมาชิกเป็นผู้พิจารณาตัดสินใจอีกทีหนึ่งนะครับพอแล้วครับพอแล้วครับ
อันนี้พูดกับท่านประธานแล้วครับรอบนี้เมื่อสักครู่เนี่ยผมจะ บอกท่านรัฐมนตรีให้มาเนี่ยมันคนละประเด็นแต่ท่านสอนก็ขอบคุณครับแต่ท่านประธานบอกว่าผมพูดเรื่องเดิมทั้งนั้นเนี่ยผมเสียหายครับ นี่ท่านประธานฟังยังไงครับ นี่เมื่อกี้เรื่องใหม่หมดเลยก็คือตอบที่เขาถามมาที่เขาแย้งมาท่านประธาน
ก็ฟังที่ท่านพูดมาเมื่อวานนี้ก็เมื่อวานนี้ก็ชั่วโมงเศษๆนะครับ
ใช่ครับใช่
แล้ววันนี้ก็ตอบท่านรัฐมนตรีไป
เกือบชั่วโมงครึ่งครับท่านประธานสุชาตินั่งอยู่บนบัลลังก์ครับ
ใช่ครับผมฟังตลอดครับถึงแม้ไม่ได้นั่งอยู่ตรงนี้ก็ฟังฉะนั้น
ครับ เพราะ
เราเอาความจริง
ไม่ไม่ใช่เรื่องเดิมครับท่านประธานเพราะท่านประธานบอกผมพูดเรื่องเดิมทั้งนั้นผมเสียหายแต่ผมจะบอกนิดเดียวครับพลาดไปถึงท่านนายกนิดเดียวให้ท่านนายกได้ช่วยไปตรวจสอบครับและได้ไปปรึกษาท่านรัฐมนตรีอาคมครับเรื่องนี้ไม่ชอบมาพากลและเราต้องพิทักษ์ผลประโยชน์ประเทศชาติครับเรื่องนี้ทรัพย์สมบัติของพี่น้องประชาชนครับท่านประธานครับขอบคุณครับ
ครับเมื่อกี้ก็บอกท่านนายกไปครั้งหนึ่งแล้วนะครับนี่บอกเป็นครั้งที่สองแล้วนี่ไม่ทราบว่าท่านจะจำได้ไหม เอ่อ ท่าน จะ
ขอใช้สิทธิพาดพิงค่ะ
พาดพิงต้องยืนขึ้นและยกมือ
ค่ะได้ค่ะ
ครับ ไม่ใช่ไม่ใช่นั่งเลยยกนี่ถือว่า
ได้ค่ะ
ขออภิปราย
ค่ะ
เชิญครับพาดพิงตรงไหนเสียหายไหม
ค่ะเรียนท่านประธานที่เคารพค่ะสิริกัญญาตันสกุล สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลค่ะเนื่องจากว่าท่านจุติได้มีการพาดพิงถึงชื่อของดิฉันแล้วบอกว่าดิฉันน่าจะรู้ว่ามันไม่ได้เป็นหนี้สาธารณะ ซึ่งอาจจะจริงก็ได้ค่ะแต่ว่าสิ่งนี้เนี่ยมันจะเรียกว่ามันเป็นภาระหนี้ที่จะตกกับ รัฐในอนาคตหรือว่าเป็น contingent liabilities ค่ะการที่การเคหะซึ่งสถานะทางการเงินเนี่ยไม่ได้ดีอยู่แล้วนะคะยังจำเป็นที่จะต้องมาค้ำบริษัทลูกบริษัทใหม่ที่เป็นบริษัทมหาชนที่มีเอกชนถือหุ้นอยู่ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แบบนี้แล้วถ้ามีข้อผิดพลาดความเสี่ยงอะไรเกิดขึ้นภาระที่จะตกเนี่ยตกกับการเคหะสุดท้ายถ้าการเคหะไม่มีปัญญาใช้หนี้ก็จะตกเป็นหนี้ของรัฐบาลอยู่ดีแบบนี้เนี่ยในทางการคลังเรียกว่า contingent liabilities ซึ่งเป็นความเสี่ยงดิฉันคิดว่าดิฉันเห็นด้วยกับที่รัฐมนตรีอาคมได้ให้ความเห็นไว้ตามมติครม.ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับก็ให้ได้ใช้สิทธิพาดพิง ชี้แจงตามสมควรนะครับ